สวัสดีครับผมเพชรพยัคฆ์ลั่นศีขรภูมิครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สามารถพยัคฆ์อรุณยิม
ที่เดิมเลยแล้วไฟต์นี้มีใครช่วยเป็นคู่บล็อกซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีกัปตันมีสิงห์มีธีรพงศ์ครับ
แล้วก็พวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ19
สูงเท่าไหร่
สูง165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอลานก้าเคยต่อยเขาไหม
ครับผม ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมเขาต่อยเขายัง
ครับ ก็
เขามวยสไตล์เนี่ย
มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอลานก้าเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ต่อยเรื่อยๆ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขไว้คู่ดีล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
ต่อยที่นี่ครับ ซูเปอร์แมนครับกองพิชิตครับ
เวลาเป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
115ครับ
115วันนี้ต่อย114เนาะถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อยมันพอดีครับ
ประมาณ ก็คือมาสบายๆแหละร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาประมาณ5 โล 6 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลัก
100
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝากชาวจังหวัดสุรินทร์ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับพี่พยัคฆ์เต็มที่แน่นอน
วันนี้ ขอโชคดีขอบคุณมากครับ